วันนี้มีผู้ป่วยยืนยันในไต้หวันจำนวนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดรายแม้ว่าตัวเลขจะลดลงเล็กน้อยแต่ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นสองร้อยสิบเอ็ดรายทำสถิติใหม่
我们昨天新确诊了两七万两千九百二十一位哦感染者，好，那境外移入的病例啊有四十六位。
และมีผู้ป่วยอาการปานกลางและอาการหนักเพิ่ม ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
在北部哈，在三都啊，基本上它的一个哈确诊率哈，相对的涵盖的都比较从十一、十二哈到十七，所以它基本上大家看到都往下是在降。
หลังจากเมื่อหลายวันก่อนพบผู้ป่วยเด็กชายมีอาการมิสซีหลังติดโควิดรายแรกของไต้หวัน ล่าสุดโรงพยาบาลเป่ยอีก็พบเด็กชายอายุห้าขวบครึ่งมีอาการมิสซีหลังจากติดโควิดเกือบหนึ่งเดือน มีไข้สูง สี่สิบ องศาปวดท้องและหัวใจล้มเหลวเมื่อมาถึงโรงพยาบาล แต่โชคดีเมื่อให้การรักษาฉุกเฉินก็ดีขึ้นและกลับบ้านได้แล้ว
眼睛会红，然后高烧，那吃退烧药没有什么效果。那最重要，它还会有呃腹痛，然后会会拉肚子。
ซี อี ซี ซี เตือนเด็กและวัยรุ่นหลังติดโควิด สิบเก้า ให้สังเกตอาการภายใน หก สัปดาห์ หากมีไข้ปวดท้อง ท้องร่วง อาเจียน ผื่นผิวหนัง ตาแดง และเวียนศีรษะ ให้รีบพบแพทย์ทันทีเมื่อวานนี้เกิดดินถล่มที่ถนนฉินเหอถึงฟู่ชิง หนานเหิงไถตง ถนนถูกปิดการใช้งานแล้ว ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้ถนนในหมู่บ้านต้าฉีเป่าซานที่ซินจูถูกตัดขาด เสาไฟฟ้าล้มเสียหายทำให้น้ำและไฟฟ้าถูกตัดขาด ประชาชนเกือบ ยี่สิบ คนจาก สี่ ครัวเรือนไม่สามารถเข้าออกได้
本来是小小的裂纹，然后到坍塌，到现在完全无法，不要说什么车辆了，人员都完全无法。那跟着它继续在滑的情况下，再接下去就是人命的问题了。
นอกจากนี้เมื่อเช้าเวลา สี่นาฬิกา เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพลิกคว่ำบนทางหลวงหมายเลข สาม หลักกิโลเมตรที่ สองร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด ทางเหนือของเขตหนานโถ รถบรรทุกหลายคันเสียหาย คาดว่าเนื่องจากฝนตกถนนลื่น ทำให้รถยนต์เสียหลักพุ่งชนเข้ากับรถบรรทุก สี่ คัน และรถยนต์อีกหนึ่งคัน อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย บาดเจ็บสาหัส สาม ราย
一部小客车与一部半连结车发生碰撞，后方车辆二次事故。
แม้ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะยกเลิกคำเตือนฝนตกแล้วในวันนี้ แต่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันตกยังคงมีฝนตกหนัก จึงเตือนประชาชนให้ระมัดระวัง สถานการณ์การแพร่ระบาดในภาคกลางและภาคใต้ได้มาถึงจุดพีค ธุรกิจจัดเลี้ยงซบเซา ผู้ประกอบการโรงแรมในไถจงเผยว่า ห้องจัดเลี้ยงว่างเป็นเดือนแล้ว รายได้ลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รายจ่ายยังอยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญต่อเดือน สถิติล่าสุดพนักงานในธุรกิจที่พักและร้านอาหารจำนวน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ถูกให้หยุดงานโดยไม่ได้รับค่าจ้าง ทำสถิติสูงสุดในปีนี้ผู้ประกอบการหลายแห่งต่างก็ให้พนักงานหยุดงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างมากถึง สามร้อย คน กระทรวงแรงงานได้ออกมาตรการช่วยเหลือและเงินอุดหนุน
啊，跟这些厂商来做辅导，让他的员工可以参加我们的包括安心就业、充电再出发的方案，从薪资补助或者是呃有那个参加训练的训练津贴的这个补贴来帮这个劳工。
ปีนี้ผู้ประกอบการร้านอาหารกำลังเผชิญวิกฤตจากโรคระบาด แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล หลายคนหวังว่าเมื่อการแพร่ระบาดลดลง และเข้าสู่ช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน ผู้คนจะจับจ่ายใช้สอยและบริโภคเพิ่มขึ้นวันที่ เจ็ด มิถุนายน ธนาคารโลกรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลก โดยคาดการณ์ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกจะชะลอตัวลง เหลือเพียง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ลดลงจากที่คาดไว้เมื่อเดือนมกราคม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขนี้ลดลงเกือบครึ่งจากเมื่อปีที่แล้วที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการแพร่ระบาดและผลกระทบของสงครามยูเครนรัสเซีย ส่งผลให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย
We currently face macroeconomic challenges, including unacceptable levels of inflation.
ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ดัชนีราคาผู้บริโภคในสหรัฐยังคงสูงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี
Very much like to see
รัฐมนตรีสหรัฐยอมรับว่าปีที่ผ่านมามีการ
passed. Um, we found ourselves in
ประเมินสถานการณ์เงินเฟ้อผิดพลาด อัตราเงินเฟ้อจะยังสูง ธนาคารกลางสหรัฐอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้ง